มันมีงานทางการเนาะอาจารย์เนาะ
เอาบุญเอวครับ
ฮะ เอาบุญเอวบ่นี่ <laughs> บุญเอวผู้ใดนี่
เอาบุญเอวตัวแรกคน
นุ่นรู้จักบุญเอวไหม
ตก
งานเอาบุญเอว โอ้ย
เสาลงหลุมเหรอ
ฮะ งานเอาบุญเอว
แปลว่า
ฮะเซน ชิกันบ่ขึ้นสิต้ม
ผม
ไม่ได้
ไม่เอาหมูไปหมักก่อน
เอากับมักที่ล่ะ
มันในบ้านน้องสิมีงานครับมีงานใหญ่
เอาบุญเอว
เอาบุญเอวครับ
อะไรพี่ลวกเอา
เดี๋ยวต้องมา
ลวกตัว
ดูดิ
อ๋อแข็ง ลวกเอาดีกว่า
เบิ่งปลาหมึก สั่ง ว่าสิมากินจุเนื้อ เดี๋ยวจุไก่
กูยังไม่ซื้อปลาหนอนแม่กิน
อยากขึ้นอยากเลยว่าจะบอกให้มาพัดเลยนะกู พัดจอมเนี่ย
ต้องมาขาย
มานะ
จริงแล้ว
ทางหมอเลย
แยกบ้านเปิดง่ายๆเปิดก็เป็น
อยู่ใส่อยู่เนี่ย
เปิดง่ายสุดแล้วไปไกลๆเลย ทำน้ำจิ้มนะจ๊ะ
ใส่พริกน้ำปลา
ฮะ
ใส่พริกน้ำปลา
ไปกินเนาะ
อะไรพริกน้ำปลา
ไปจ้าไปจ้า
มะนาวมะนาว นั่งใหม่อ่ะ นั่งใหม่ เปิดแก๊สให้หน่อย
อันเจ้าภาพได้ยังกินอันนี้เขาเห็นกินได้เขาได้นี่ฮะเจ้าภาพได้ยัง เจ้าภาพได้ยังกินเจ้าภาพ
จะพาซื้อหมู
โอ้เจ้าภาพซื้อหมู
ขนแขนแล้วอยู่ไหม
อันนี้เฮามาเฮาซื้อมาให้กินเฮาเลยครับนี่ของเจ้าภาพต่างหากครับแยกขั้วกับเจ้าภาพ แม่นบ่
นุ่นไปกินข้าวเย็น เดี๋ยวอ้วน
กินแต่ตอน
แล้วอ้วนตรงไหนนี่
อ้วนเนี่ย
มันออกแต่ดากเฉย
ลดแล้วนะเนี่ย
ๆตรงนี้ค่อยลด
ใส่กางเกงที่จะหลวม ไม่ภูมิใจน้ำหนักเลย ใจจังเลย
มันจ่อยไปหมดดิ
โอ้ย
ตายแล้วโควิดกู
จากมีโมเมนต์นั่นเด้
เอาให้ตะดมนี้ไปมีผู้สาวใหม่ที่ไหน
บ่ว่าสิอ้วนว่าเก่า
ตะดมนี้โซล่อไปหมุนโซล่อสีจอย
ของสิจอย สีน้ำขาที่วันนี้
น้ำ
ไม่ได้ว่าที่ตอมใจนี่น้ำขา
อีได
อืม
ไหน
ตายไปขาหนึ่งพวกมึงกับกูแล้วมันติ
อืม อืม
เฮ้ยเบย
หากผ้าอัน
เอาไหนบอกคนอื่นว่าตัวเองทำตัวให้มีศักดิ์ศรีแล้วจะไปนำฆ่าเขาทำไม
เอาขามันก่อนแล้วเนาะเอาสาใจก่อนแล้วเนาะ
ศักดิ์ศรีแล้ว
ศูนย์
บอกคนอื่นว่า
เหมือนเคยเจอน่ะ
แต่งตัวสวยทำตัวให้มีศักดิ์ศรี พอจะคล้องกูขาย่างเดียว
โอ้ยอย่าเพิ่งว่าวดิล่ะกินขันโลกเหรอไป
ก็เอาหนากันแน่งบบอนี่
กูสิฆ่ามัน
แล้วเกอร์น้องนุ่นพัดปลากระป๋องกินพัดปลากระป๋องเสียบไปเกอร์
อืมเออ
นี่ไหม
เอานี่แหละแซ่บสุดหรอ
มีแต่ FC ส่งมา
นี่นะ
ดีก็มี
ก็ดีแต่ว่า FC ส่งปลากระป๋องมาให้
อันนี้ก็ส่งมา
ไหน
ไอหมีเนี่ย
เลิกหมอ
คือดีเถอะวะ
อะไร
น่าจะเป็นวุ้นเส้นเนาะ
เฮ้ยปอกเปลือก
พัดเลยแม่เกอร์
เอาต้องแกะด้วยเหรอ
ใช่
พัดปลากระป๋องใส่วุ้นเส้นกินซ้ำนี่แหละแซ่บ
เอาวันนั้นน่ะที่โซโลทำให้กินน่ะอร่อยดิ
เอาปลากระป๋องก่อนนะแล้วถอดไข่อ่ะนะ
เออที่เธอ
อันนี้ถ้าเค็มก็เค็มเค็มมือสลอ
ใช่ที่เธอผัดปลากระป๋องแล้วใส่หน่อไม้ใส่วุ้นเส้นนั่นน่ะ
แซ่บว่าละละ เอากบเนี่ย
เดี๋
สองเทียก็ดี
เดี๋ยวเอาตักให้
ยวเจ้าภาพสีปลากระป๋อง อันคุ้ยสิลงตะกร้าบ่ขึ้นนั่งซอยคือจังฝ่าวข้างเนี่ยเลย
บ่เอา
หึ
ล่างเคียงมาแล้วเดี๋ยวมันฟากเงียบ อย่าลืมซอยเคียงใน
ไอ้ต้องใส่เกลือไหม
เขาทำยังไง
อะไร อีหยัง
ไปหาที่เราไป
ลากบัญชี
นี่จะมี
เคยเห็นว่าซีฟู้ดนั่นซีฟู้ด
ทั่ว มื้อนี้มีแต่คนแก้ว
มีอย่างนะ มีแต่ซี่โครงเลย
เออ
มีแล้วก็พัดมีกันเลยเก้อมึงพัดมีแซ่บ มึงไปกินอยู่งานศพดุเด้อ
บ่ฮู้พี่บอกว่าอีหยังเอาไม้จิ้มแจ่วจิ้มเลย
30 นาที
บักหอยนะ
จิ้มมองพูดมอง
เอาเรียนฝึก
มันสิกินได้บ่อีแม่บักพริกอีอะไรคือใส่หลายแท้
30 นาที
โอ้โหแล้วเจ๊จ๋าพาใส่
ฮะ อย่างจืดเนาะ
โอ้โหแล้วตำอย่างเดียว
มันไปทางไหนวะ
บัวอย่าของกินบ่ได้เด้
โอ้ยเบิ่งเช
เจ๊จ๋าเป็นคนใส่พริกเด้อใส่เดียว
ฟนุ่นบ่ฮู้ฮอดบิดเตาอันเตาอบ
บ่เขาว่ามันต้องเอาไม้จิ้มแขวจิ้มหม้องใดดอก
จิ้มมองนั้น
จิ้มเนี่ยตรงเนี้ยตรงนั้นอะ
มอง
มึงปุ่มนะ
เขียวๆ
เออนั่นน่ะ
เอาไฟมันบ่ขึ้นนะ เออนี่
นั่นเห็นไหม
แล้วก็สอนก็จำ
ผมว่า
นี่แหละตอนเรียนไม่ยอมตั้งใจเรียนนี่
พักเนี่ยเนาะ
ก้อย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  คิดหา
ไหนมะนาว
เก็บได้ที่ต้นค่ะ เดี๋ยวหนูไปเก็บมาให้
ได้ซื้อพริกเทศมาวะ
บอก
No เออว่าไม่ได้นึกถึง
ซื้ออย่างก่อน
ไม่คิดว่าจะตำบักหุ่งบักหอยนะ
เออเห็นว่าจะตำมะถั่ว
ถามมันอยู่ มันก็เซยเนาะ
นั่นน่ะตายแต่ว่าพื้นคนไปซื้อของลืมหมดค่าแต่ว่าพื้น
ถามว่าเอายังแน่เซย
นึกบ่พอเนาะ
ครับผม
เคลิ้มนะว่าพื้นจนเคลิ้ม
เขาบอกให้ฟังตัวเราบ่ได้บอก
เออเคลิ้มเลยบัดนี้ เก็บข้อมูลเก็บข้อมูลโอ้ยแนวเว้า
มัวแต่ใจจดใจจ่อในการฟัง
ก็ยางสาโผคนหนึ่งก็แต่ยางกลับมาขึ้น ยางไกลกันบ่ได้ยินนะ บ่ได้อรรถรสยางน้ำกัน
เดี๋ยวตกค่ะ
มื้อนี้มีเมนูหยังอาจารย์ก้อยหมูบ่
ก้อยต้ม
สะดุ้งจังหน่อยไหมกลัวแซ่บมึงสิก้อยดิบเลยบ่
สะดุ้งบ่
ดิบเลยบ่
เดี๋ยวเต้มาแต่ว่านี่สะดุ้งมันเป็นเนื้อแข็งนะ
บ่แซ่บ
มันต้องคิดมันยังไง
อันนี้ก็แผนกตำ
ก้อยเลย
เดี๋ยวกูก็โอ้กูมีใบกะเพราเดี๋ยวกูกะเพราปลากระป๋องกินดอกกูหิวข้าว
แสบด้วยเหรอ
เวลาก็เอิ้นกินบ่กินเด้
ก็กูกินแล้วกูกินแล้วกูไปหามึง ดีแล้วกูว่ากูสิขนกับข้าวไปกินนำมึงกูนึกว่ามันปลานิลสด แหนมนี่ปลานิลโหน่งว่าซั่น
เอาแซ่บดีเลยล่ะ
<laughs> คือเห็นแก้วแหมเป็นตาแซ่บแหมแก้ว
เออแจ่วแจ่วเลย
อืม
ชาวบ้านไม่มีงานมันก็มีเสียงฟังลาบ
อืม
อยากสิเป็นงาน บ่แม่นเป็นเฮียนก็สิได้ต้มปลาอันต้มข้าวต้มให้กันกิน
อันนี้จะทำอะไรอ่ะ
ลาบหมู หมอเดือดเลย หมอเดือดไป
เอาฟ้ามา
ไปอยู่ไสก็ครัวอยู่นั่นพังเบิด
สับปะเหร่อครัวแตก
อืม
ของแท้
อันนี้จักหน่อยก็เขียงแตก
อันนั้นครกแตกอันนี้เขียงแตก
มาเสียงนำกัน
เอามาแซ่บมานวดนำกัน